สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเอาไมค์ใกล้ๆใกล้ๆปากหน่อยนะฮะ โอเคก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็มี 420 นะครับพร้อมกับวิทยุ Radio Link AT10 มาถึงแล้วนะครับแต่ว่าสภาพกล่องก็คือก็สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็มาจากคุณสมเกียรตินะครับ คุณสมเกียรติแต่ว่าลำนี้มีคนมัดจำมาแล้วนะครับ มัดจำโดยที่ของยังไม่ถึงผมเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องนะครับมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าฮอเนี่ยสภาพเป็นยังไง มาสวยงามขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับมาชมแล้วฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะ เริ่มนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลานะครับสำหรับ ลำนี้พร้อมบิน ชุดไฟเทพๆเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็น Devil 420 นะฮะไม่ได้เป็น 380 ด้วยนะ อันนี้ส่งมาจาก ไหนไม่บอกดีกว่าแต่ว่าส่ง ไปรษณีย์นะครับเป็นไปรษณีย์เป็นของไปรษณีย์ไทยนะครับเป็นไปรษณีย์ไทย นี่แต่วันอาทิตย์เขาก็ส่งมาให้เลยนะวันนี้วันเลือกตั้งด้วยของก็นึกว่าจะมาถึงวันจันทร์นะครับแต่ก็ มาถึงวันนี้เฉยเลยก็ดีเร็วดีนะฮะ วันอาทิตย์เขาก็ทำงานเหมือนกันเนาะไปรษณีย์เนี่ย อ่ะอันดับแรกนะครับก็ วิทยุนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน แล้วก็อันดับที่2นะครับ ก็จะเป็นตัวฮอนะฮะตัวฮอ แบตเตอรี่1ก้อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวฮอเลยดีกว่านะครับว่าจะ สวยงามขนาดไหนที่คลิปที่แล้วที่ผมลงไป ก็จะเป็นแค่ เมื่อกี้นะครับมีสายโทรเข้ามานะครับก็ลูกค้าที่มามัดจำลำนี้แหละ นะครับก็โทรมาว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอาในวันพืชนะครับเป็นวัน พุธที่จะถึงนี้นะฮะอ่ะ แต่ว่ามันจะมีมาบ่อยๆแหละเพื่อนๆกด Subscribe ผมรอไว้เลยนะฮะฮอมือสองช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้มาบ่อยๆนะฮะ มาบ่อยๆอย่างเงี้ยดีไม่ว่าจะเป็นทาร์ลอตเป็นดีวิลนะฮะ มาแบบว่า เรื่อยๆเลยนะฮะ ผมพยายามไม่ให้การกระแทก มันฉีกขาดนะครับเพราะว่าเผื่อเอาไปใช้งานได้อีกนะฮะ สมบูรณ์ดีเลยนะฮะการกระแทกแล้วก็กล่องก็สมบูรณ์ด้วย อันนี้มีลอกสายพานด้วยนะแล้วก็มีขาสกีเป็นขาสกียกสูงด้วยนะครับคือชุดแต่งครบเลยนะฮะ แกะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับสภาพห่อ โหเหมือนของเบิกใหม่เลยอ่ะเหมือนของมือหนึ่งเลยเพื่อนๆแต่ว่าก็จะมีติดสติ๊กเกอร์ประดับซะหน่อยดูแล้วคนที่เป็นเจ้าของลำเนี่ย จะเป็นคนที่รักข้าวรักของมากเลยนะครับก็ดูจาก ขาสกีเนี่ยคือจะแทบจะไม่มีรอยเลยนะฮะก็คือไม่ได้บินเลยว่างั้นเถอะนะฮะมันเหมือนของมือหนักมือใหม่เลยนะครับของแบบของใหม่แกะกล่องเลยก็ว่าได้อ่ะเดี๋ยวก่อนจะดูฮอนะเดี๋ยวมาดูวิทยุก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดไฟอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปนะฮะ อ่ะดูแบตเตอรี่ก่อนก็ได้ฮะแบตเตอรี่ บวมไหม นะครับสภาพแบตเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นี่มีตัวนี้มาให้ด้วยลังแบตลังถ่านนะครับของ Radio Link ให้มาหมดเลย ราคานี้หายากนะ ราคาเนี่ยที่ผมบอกไป18,000นะครับ 18,000 บาท โหแบตเหมือนของใหม่เลยอ่ะ เนี่ย แข็งโป๊กเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขยายให้เพื่อนๆได้ดูนะ เนี่ยดูนะดูนะเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ นี่สภาพนะครับ เนี่ยเหมือนของใหม่เลยอ่ะ พี่บินบ้างหรือเปล่าเนี่ยผมถามจริงๆเหอะ ใหม่มากนะฮะใหม่มากเลย อ่ะแบตเตอรี่ผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาดู วิทยุบ้างว่าจะใหม่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิทยุกันนะฮะ ดูจากลักษณะของกล่องแล้วเนี่ย เหมือนแบบมันเบิกใหม่เลยนะฮะ โหกล่องใหม่มาก นี่พี่มันของมือหนึ่งหรือมันของมือสองเนี่ย สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเลยนะนี่กล่องเปล่านะครับ เดี๋ยวคนมารับไปเนี่ยเขาก็จะ มาเอาที่บ้านผมเนี่ยแหละนี่สติ๊กเกอร์ Radio Link ก็ยังมีนะครับ นะฮะ มีรูปเครื่องบินด้วยนะฮะตรงนี้ มีรูปวิทยุด้วย โอ้โหสภาพแบบใหม่กิ๊บเลยนะฮะ ผมเสียดายแทนคนขายเลยนะเนี่ยถ้าเป็นผมนี่ผมคิดหนักนะเนี่ยถ้าจะขายเนี่ยมันใหม่มาก โหวิทยุไม่มีรอยเลยนะ แล้วก็ไอ้สติ๊กเกอร์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคืออยู่ครบสมบูรณ์เลย รอยนี่คือไม่มีไอ้ตรงเนี้ยปกติถ้าคนที่เล่นบ่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีรอยเพราะว่าเราต้องวางกับพื้นดินบ่อยๆนะครับอันนี้คือไม่มีเลยด้านหลังนี่คือไม่มีมันคือของใหม่ว่างั้นเถอะเลยนะฮะ โหใหม่มากโคตรใหม่อ่ะ ใหม่มากๆเลยเพื่อนๆแบตเตอรี่ แต่แบตเตอรี่ก็ สภาพก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะฮะก็ตามสภาพเนี่ยครับแบตเตอรี่ ก็เป็นแบต ต้องใช้แบต LiPo ถ้าเป็น Radio Link นะฮะ ใช้แบต LiPo เพราะว่ามันกินไฟเยอะนะครับมันใช้การส่ง สัญญาณเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงสูงมากๆเลยมันถึงบินได้ไกลนะครับถ้าเราใช้ Radio Link มาเล่นเนี่ยมันจะบินได้ไกลมาก เนี่ยสภาพแบบเหมือนใหม่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะนี่ด้านหน้านะครับ ผมปิดวิทยุก่อน จอสีด้วยนะฮะจอสีด้วยเนี่ยครับจอสี แต่วันสัมผัสไม่ได้นะ ครับเนี่ยดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง กิฟนะฮะกิฟเลยเหมือนซื้อมาแล้วไม่ได้เล่นนะฮะแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยคือมันจะต้องเป็นรอยเวลาที่เราเล่นวางกับพื้นอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีนะฮะ ถือว่าแทบไม่ได้ใช้เลยว่างั้นเถอะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวฮอกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวฮอกันนะฮะ อย่างเวลาที่ผมควบคุมก็ควบคุมด้วยมือถือนะครับเวลาที่ให้กล้องมันก้มมันหงายมันแหงนอะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องไปคอยปรับนะครับโอเค เดี๋ยวจะ ไว้ในกล่องแบบนี้ให้ลูกค้ามาเอาไปลูกค้าจะมารับเองนะฮะ ทีนี้ มาดูตัวฮอกันบ้างนะครับ Receive ก็จะเป็นตัวใหญ่อยู่ทางตูดนี้นะครับ มีโหนกกุ้ง2เส้นนะครับ เนี่ยน่าเอาไปติดเครื่องบินปีกมากๆเลยผมเห็นอย่างเงี้ยบินได้ไกลลิฟฟ้าแน่นอน เบสนี่ไม่มีรอยเลยนะ เบสเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีรอยเลย คือเหมือนไม่ได้บินอ่ะเหมือนมันของใหม่มือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ ชุดเฮดนี่ใหม่กิฟเลย ก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ได้มาจากที่เราบินตกหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจากการที่เราใส่เข้าใส่ออกนะครับ เวลาที่เราสวมใส่ถอดอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็จะไปโดนข้างล่างเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่า หากาวติดหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นยางมาหุ้มแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ canopy ไม่มีรอยเลยแต่มีติ๊กเกอร์ติดคำว่าอะไรอะ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะฮะติดติ๊กเกอร์แกะออกได้นะแกะออกได้ถ้าเกิดว่าเจ้าของจะเอาไปแกะออก อ่ะทีนี้มาดูชุดไฟนะฮะ ลำนี้ อ่ะโอเค ก็ชุดไฟ นี่ใหม่มากกล่อง K-bar น้ำเงินด้วยนะครับ กล่อง K-bar น้ำเงินชุดไฟการ์ดนะครับยกพี3ตัวการ์ดกันหาง KT 565 มอเตอร์ ALZ Speed Hobby Wing Platinum แต่ว่าเป็นของ ALZ นะครับเนี่ยครับ เป็นของ ALZ Platinum 60 แอมป์ Hobby Wing กับ ALZ ก็มาจากโรงงานเดียวกันนะฮะ บูมไม่มีรอยชุดหางนี่คือกริปนะฮะไม่มีรอยเลยใบหางหลังก็ ไม่มีการตีดินหรือว่าเฉี่ยวปูนหรือว่าอะไรเลยนะครับก็เหมือนไม่ได้บินอะว่างั้นเถอะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะ hop ลำนี้ให้เพื่อนๆได้ดู นะครับจะ hop ให้ดู ก็เดี๋ยวจะมีเซตปรับตั้งค่าแต่ตอนนี้มันบินได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมจะทำให้มันบินดีกว่านี้อีกนะครับให้มันบินแบบเนียนๆลูกค้าเอาไปแล้วเนี่ยจะได้บินแบบง่ายๆสบายๆนะครับสำหรับ 420 ลำนี้นะครับของ ALZ RC นะครับ Devil Fast 420 นะครับ โอเคสำหรับในคลิปวันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วนะครับกด Subscribe กดติดตามแล้วก็ติดตามชมลำนี้ในคลิปหน้าก็จะบินเดินทางฮอปเบาๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับลำนี้วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมี กอบบิน500ยังอยู่นะ พร้อมแบตเตอรี่นะครับลำนี้ กอบบิน500ยังอยู่นะ 20,000 ลำนี้ยังไงใครที่สนใจก็ทักมาลำนี้บินดีแน่นอน นะครับเดี๋ยวผมจะปรับตั้งค่าแล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งวิทยุ ของ T6J นะครับมาขายเป็นมือสองเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู นี่นะครับ T6J Futaba T6J นะครับแล้วก็ Receive พร้อมเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพกันนะฮะ ทำไมมันไม่ซูมล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปใกล้ๆกล้องก็ได้นะฮะ ไม่ซูมแล้ว อ่ะไม่เป็นไร ก็ นะเดี๋ยวต้องขยับไปใกล้ก็ใกล้ๆละ นี่นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีรอย ตรงตูดก็แทบไม่มีรอยนะครับ อันนี้สภาพ อันนี้ receive นะครับ นี่ receive ก็คือถ้าลูกค้าสนใจจะเอาก๊อบบินตัวนี้ไป คู่กับวิทยุ T6J ก็ได้นะครับ ก็ สำหรับวิทยุตัวนี้พร้อม receive นะครับ ก็มือ 2 อยู่ที่ 2,500 นะครับ 2,500 เอาไปเลยนะครับ ใหม่ๆ ตอนนั้นมันอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท นะครับ อันนี้การันตีเดี๋ยวผมจะบินให้ดู ถ้าคือสัญญาณหลุดก็คือฮอตกนะครับ ผมรับประกันทั้งหมดนะครับ รับผิดชอบทั้งหมดเลย นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ เรา test ให้ดูกันเห็นใครที่ซื้อวิทยุตัวนี้ไป นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะบินให้ดู หรือใครสนใจก็ทักมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ test บินให้ดูนะครับ ก็ของที่ได้ไปรับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะกับเอกสายหมุนนะครับ ตรงนี้ผมการันตีนะฮะก็จับคู่กับกอบบิน500 ลำนี้เลยก็ได้ก็อยู่ที่ 22,500 พร้อมบินเลยแบตมีให้ 1 ก้อนด้วยนะครับ แบตผมเอามาหรือยังเนี่ย อยู่บนรถมั้งอยู่บนรถแหละนะฮะไม่ได้เอาลงมาเมื่อเช้าจะเอาไปบินอยู่ โอเค ก็สำหรับในคลิปวันนี้สนใจก็ทักมามีวิทยุนะครับก็บิน 500 ยังอยู่ นะครับ วิทยุ 2,500 นะครับ พร้อม receive แล้วก็ 420 แกะกล่องลูกค้ามาจำมาแล้ว โอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ